มาต่อกันที่ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 เขาให้รูปอะไรมา ทุกคนดูนะ รูปนี้คือรูปหัวใจนะคะ หัวใจของมนุษย์ หัวใจของมนุษย์มีทั้งหมด 4 ห้องค่ะ ห้องแรกนะคะ เรามาดูก่อน หมายเลข 1 ห้อง A ห้อง B ห้อง C แล้วก็ห้อง D ค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนะคะ ห้อง A เนี่ยคุณครูให้เป็นทางด้านซ้าย คือด้านซ้ายนะ แล้วทีนี้ ห้อง ทางนี้ห้อง D กับห้อง C เนี่ยคือด้านขวา ด้านซ้ายกับด้านขวาเราทราบแล้ว ต่อมานะคะ เราต้องมาดูว่าหัวใจห้องไหนรับเลือดที่ดี เลือดที่ดีคือเลือดที่มีออกซิเจนอยู่มาก เลือดที่ไม่ดีเลือดที่มีออกซิเจนอยู่น้อย คาร์บอนอยู่มากนั่นเอง หัวใจนะคะ ที่รับเลือดดีก็คือหัวใจทางด้านซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีค่ะนักเรียน ขวาร้ายซ้ายดี ห้อง A เนี่ยจะรับเลือดที่มี ออกซิเจนมากนะคะ มาที่ห้อง A แล้วก็มาต่อมาที่ห้อง B จากนั้นนะคะ ห้อง B นี้ก็จะไปที่หลอดเลือด F แล้วก็ไหลไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ส่งเลือด ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง ต่อมา เลือดที่เข้าสู่ห้อง D จะเป็นเลือด เสียใช่ไหมคะ เลือดเสียคือเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์มาก ดังนั้นนะคะ เลือดเสียที่มีคาร์บอนไดออกไซด์มากจะเข้ามา ที่ห้อง D แล้วก็ส่งมายังห้อง C จากนั้นนะคะ ห้อง C เนี่ย ก็จะเอาเลือดเสียนี้นะคะ มาที่ปอดเพื่อที่จะมาฟอก ฟอกเสร็จก็จะส่งเลือดนะคะ ไปที่ห้อง A โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เรามาพิจารณากัน เขาให้เราหาคำตอบนะคะว่าข้อใด ถูกต้อง ข้อที่ 1 เลือดที่ไหลเข้าสู่หัวใจห้อง D มีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่า เลือดที่เข้าสู่ห้อง A ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เลือด <coughs> ที่เข้าห้อง D เนี่ย เป็นเลือดที่มีคาร์บอนอยู่มากนะคะ เป็นเลือดเสีย ไม่ใช่มีคาร์บอนอยู่น้อย ต่อมาข้อที่ 2 หัวใจห้อง B ห้อง B ก็คือห้องนี้ รับเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูง ข้อนี้ก็ผิดเลยนะคะ เพราะว่าห้อง B เนี่ยรับเลือดจากห้อง A ซึ่งห้อง A เลือดที่เข้าห้อง A ได้ต้องเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ ต่อมาข้อที่ 3 หัวใจห้อง C บีบตัวเพื่อสูบฉีดเลือด ที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงไปที่ปอดเพื่อฟอกนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สก็คือเพื่อฟอก ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่ถูกต้องนะ โอเค ได้คำตอบแล้วนะ ข้อที่ 4 ก็ ผิดนะคะ ผิดตรงที่บอกว่า หลอดเลือด E มีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้อย น้อยกว่าหลอดเลือด F ผิดนะคะ เพราะว่า E เนี่ยจะต้องมี แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาก E อยู่ตรงนี้ คนเห็น E ไหม มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาก นะ ที่จะออกไปจากหลอดเลือดนี้ แล้วก็ไปฟอกที่ปอดค่ะ โอเค คำตอบข้อที่ 5 ตอบข้อ 3 นะคะ